สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มาเอาใจคนรักการปลูกบัวนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาอัปเดตดูบัวหลวงที่ทำการปลูกเอาไว้นะครับ แล้วก็ได้ทำการพาเพื่อนๆบำรุงดูแล ก็ล่าสุดที่ผ่านมาก็พาเพื่อนๆนะครับ ใส่ปุ๋ยบัวครับ ตอนนี้บัวออกดอกนะครับ สมบูรณ์มากแล้วก็ดอกใหญ่มากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ออกดอกทั้งสองอ่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ซูมให้ดูก่อน วันนี้มาดูไม้ประดับนะครับ ผมเป็นบัวหลวงสัตตบงกชนะครับ ปลูกไว้ในอ่างสองอ่างตรงระเบียงตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ่างฝั่งนี้นี่ดอกบานนะครับ ผมบานแล้วใหญ่มากเลย นี่ครับ ก็วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เป็นเทคนิคใหม่ของการดูแลบัวนะครับ ผมวิธีนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ธรรมชาติสุดๆนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมว่าเป็นวิธีแบบไหนก็เดี๋ยวพาไปดูบัวหลวงก่อนนะ ดูใกล้ๆกันนะ นี่ครับ ดอกนี้นี่คือดอกสมบูรณ์มากเลยนะครับ บานแล้วนี่บานเต็มที่แล้ว สีสันสวยงามมากเลยนะครับ เป็นบัวดอกซ้อนครับผม ของเพื่อนๆทำการดูแลแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันใต้คลิปได้นะครับ มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับผม ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ ตั้งแต่เราดูแลแล้วก็ใส่ปุ๋ยมานะครับ จากสภาพก่อนที่จะทำการทำสาวนี่คือสภาพแทบจะไม่รอดแล้วนะครับ ตอนนี้สวยมากเลยนะครับผม นี่ครับ ดอกก็มีมาให้ได้ชมความงามตลอดนะครับผมฝั่งนี้มีมาอีกสองดอกนะครับนี่ สวยงามมากเลยนะครับ เวลาทำงานหนักมาครับเหนื่อยๆจากงานเกษตรงานลุยสวนมาก็ มาเห็นดอกไม้เห็นดอกบัวตรงระเบียงนี้ก็รู้สึกหายเหนื่อยนะครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ สมบูรณ์มาก ไปดูอีกอ่างหนึ่งกันครับผม อ่างนี้นี่ถือว่าดอกใหญ่มากเลยนะครับนี่ออกมาประมาณ สองสาม ดอกแล้วนะ นี่ครับดูครับตอนนี้ยังไม่บานนะครับเป็นดอกตูมนะครับดูความงามครับผม
ว้าว
สวยงามมากเลยนะครับนี่ครับดูฝ่ามือผมนะครับ นี่ครับใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับดอกใหญ่มากเลยนะ สวยงามมากครับ อ่างนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์กว่าอ่าง ฝั่งเมื่อกี้นะครับผมอ่างแรกที่พาดูเมื่อกี้นะครับนี่อ่างนี้สมบูรณ์กว่า ใบนี้แน่นแล้วก้านนี่ใหญ่มากเลยครับแต่ละก้านก้านใบนะครับ พาทัวร์พาชมก่อนนะครับผมนี่ สวยงามมากเลยนะครับดูใบแต่ละใบก็สมบูรณ์มาก อันนี้ออกดอกเรียงกันเลยนะครับสามดอกเลยนะครับสวยมากเลย ตอนนี้ดอกตูมนะครับผมนี่อันนี้ตูมเพิ่งขึ้นมายังเล็กอยู่นี่ดอกฝั่งนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับดูสีสันครับ สีชมพูครับผมนี่ดูฝ่ามือครับผมดอกใหญ่มากเลยนะครับ ยังดูเกสรด้านใน นี่ครับยังไม่บานนะครับ ก็วันนี้ก็มีเกิดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับการใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาตินะครับนอกจากที่เราจะใส่ปุ๋ยสำเร็จรูปแล้วยังมีวิธีเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับผมจากประสบการณ์ที่ได้ปลูกบัวนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับนี่ เป็นวิธีธรรมชาตินะครับ เป็นเทคนิคการปล่อยน้ำให้แห้งนะครับผม ปล่อยน้ำแห้งปุ๋ยผุดนะครับนี่ ซึ่งก็ได้สังเกตจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะอ่างนี้น้ำจะแห้งแล้วนะครับอ่างฝั่งนู้นยังไม่แห้งเท่าไหร่ ผมก็จะปล่อยให้น้ำนะครับผมแห้งแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือในอ่างนะครับน้ำแห้งประมาณนี้เลยนะ แต่เทคนิคนี้นะครับผมอย่าปล่อยให้น้ำแห้งแบบแห้งจนดินแตกปล่อยให้น้ำแห้งแบบแห้งจนดินแตกระแหงเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวใบเขาจะเหี่ยวนะครับผมเพราะว่าขาดน้ำนะครับ ให้แห้งประมาณนี้คือไม่มีน้ำนะครับผมสังเกตนะครับผมจะมีนะครับ เป็นขุยขุยดินผุดๆขึ้นมานะครับผมนี่เห็นไหมครับนี่เล็กๆขุยขุยผุดขึ้นมานะครับผมเกาะตามโคนต้น เกาะตามโคนกิ่งของใบบัวนะครับก้านใบบัวนะครับนี่ ตัวนี้คือขี้ไส้เดือนนะครับนี่ เป็นขี้ไส้เดือนน้ำเป็นขี้ไส้เดือนธรรมชาติเลยนะครับเวลาเราปล่อยให้น้ำแห้งนะครับเขาก็จะขึ้นมานะครับผมขับถ่ายไว้ตาม พื้นผิวดินอย่างนี้เลยนะครับนี่ เห็นน่าจะเห็นชัดอยู่นะครับนี่ครับผม นี่ครับ เกาะตามนี่ครับ ก้านใบบัวต่างๆนะครับผม นี่คือวิธีธรรมชาติเลยนะครับเราสามารถที่จะปล่อยให้น้ำแห้งแล้วก็ปุ๋ยก็จะผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติเลยนะครับนอกจากที่เราจะใส่ปุ๋ยสำเร็จรูปแล้วเนาะยังมีปุ๋ยที่ ธาตุอาหารถือว่าครบสมบูรณ์อีกวิธีหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนั่นเองนะครับผมพอเราปล่อยให้แห้งแล้วเขาขึ้นมาขับถ่ายแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเลยครับผม พอเราเติมน้ำปุ๋ยก็จะละลายนะครับเป็นการบำรุงดูแล ใส่ปุ๋ยบัวอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ นี่ครับผม ถือว่าผุดขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่ ทั่วเลยนะครับทั่วพื้นที่เราปลูกบัวเลยนะครับ เดี๋ยวแหวกให้ดูเนาะ ฝั่งนู้นก็มีครับนี่ นี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผม แทบจะทุกจุดเลยก็ว่าได้นะครับนี่ครับ เป็นผุดๆขึ้นมานะครับนี่แหละคือปุ๋ยผุดนะครับผม เหมือนสังเกตได้ตามทุ่งนาก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับ เวลาเรามีน้ำขังในนาใช่ไหมพอเราปล่อยน้ำออกปุ๊บ ก็จะมีไส้เดือนนะครับขึ้นมาขับถ่ายตามโคนต้นข้าวนะครับ ที่เทคนิคที่เขาใช้กันในที่เขาเรียกว่าเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนั่นเองนะครับผม ถ้าเติมน้ำไว้ขังไว้ตลอดนี้ไส้เดือนจะไม่ขึ้นมาขับถ่ายนะครับตัวนี้เป็นไส้เดือนน้ำนะครับเขาสามารถ อาศัยอยู่ในน้ำได้นะดินที่เป็นดินน้ำแบบนี้นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไส้เดือน ประเภทไหนเหมือนกันแต่พอเวลาเราปล่อยน้ำให้แห้งนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ เขาก็จะขึ้นมาขับถ่ายให้เราได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกอ่างหนึ่งนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีตะไคร่ขึ้นเยอะนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องเอาตะไคร่ออกเหมือนกันนะ นี่ครับฝั่งนี้ยังไม่เห็นใช่ไหมเพราะว่ามีน้ำนะครับผม แต่เราก็จะเห็นด้านในนิดๆนิดๆหน่อยๆนะครับในน้ำเห็นไหมครับเป็นขุยดินนะครับเล็กๆสังเกตได้นะครับจุดเป็น ฝ้าๆขาวๆนะครับ สีน้ำตาลหน่อยนะ ถ้าเราปล่อยให้แห้งเลยนะครับก็จะขึ้นมาเต็มโอดิตรงนี้ชัดนิดนึงครับมาดู นี่ครับเราก็จะเห็นไหมสีน้ำตาลอยู่บน บนสาหร่ายสีเขียวเนี่ยนะครับ นี่คือปุ๋ยขี้ไส้เดือนมูลไส้เดือนที่เขาขึ้นมาขับถ่ายนะครับผม ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับการ ดูแลบัวนะครับผมเอาใจคนรักการปลูกบัวนะครับเวลาเราเหนื่อยๆมาจากการทำงานก็มาเห็นต้นไม้ของเราแบบนี้ก็รู้สึกสดชื่นนะครับครับนี่ เรียงกันสามดอกเลยครับผม ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เพื่อนๆที่ปลูกบัวแล้วนะครับผมก็ปล่อย ปล่อยน้ำแห้งนะครับผมนี่ปุ๋ยปุ๋ยผุดขึ้นมาเลยนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนครับอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะทำการเติมน้ำเพื่อ ละลายปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้นะครับบำรุงบัวต่อไปนะครับผมก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาอัปเดตดูบัวเราว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะขยายไหลเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการซื้ออ่างมานะครับ บางทีก็จะทำการขยายปลูกเพิ่มนะครับผม นี่ครับ สวยงามมากนะครับผมครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ